วันนี้เราจะมาสอนทุกคนออกแบบภาพปกเพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนไปตรงคำว่าสร้างดีไซน์นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลือกค่ะ จากนั้นให้ทุกคนดูตรงแถบด้านล่างนะ ตรงคำว่ากำหนดขนาดเอง ให้ทุกคนกดเลือกเลยค่ะ
จากนั้นเราจะตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ
เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ค่ะ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ หน่วยเป็นพิกเซลค่ะ แล้วก็กดคำว่าสร้างดีไซน์ใหม่นะคะ โอเค เราก็จะได้หน้ากระดาษงานออกแบบของเราละ
ต่อไปเราจะทำการเพิ่มรูปสินค้ามายังหน้างานออกแบบใน canva นะคะ
ให้ทุกคนไปตรงคำว่าม้วนฟิล์ม ตรงแถบคำสั่งด้านซ้ายมือค่ะ กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็กดเลือกที่รูปสินค้านะคะ เพิ่มไปยังหน้าค่ะ เดี๋ยวรอมันอัปโหลดนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยละ ต่อไปเราจะใส่พื้นหลังเป็นรูปภาพนะคะ ให้ทุกคนมาตรงคำว่าองค์ประกอบนะ กดเลือกค่ะ พิมพ์คำว่าว่านหางจระเข้ค่ะ กดที่ภาพถ่ายค่ะ แล้วก็เลื่อนหาภาพถ่ายที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นให้ทุกคนขยายค่ะ โอเค กดวางค่ะ จากนั้นเราจะปรับพื้นหลังให้โปร่งใสมากขึ้นนะคะ
ให้ทุกคนไปตรงเครื่องหมายตรงนี้นะคะ กดค่ะ ตอนนี้ค่าความโปร่งใสเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ให้ปรับลงมาประมาณสักสามสิบค่ะ ต่อไปเราจะทำการครอปภาพนะคะ ให้พื้นที่ของรูปภาพมันเล็กลงค่ะ โดยการกดที่ด้านข้างทั้งสี่ด้านนะคะ ย่อได้เลยค่ะ
โอเค เราจะนำมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราขอขยายขึ้นนิดนึงโอเคค่ะ เราจะคัดลอกอีกหนึ่งรูปนะ ให้กดเลือกที่รูปภาพ จากนั้นไปตรงเครื่องหมายบวกกดค่ะ
จากนั้นเราจะย้ายมาไว้ด้านหลังของรูปแรกนะคะ ให้ไปตรงคำว่าตำแหน่งค่ะ
จากนั้นให้ทุกคนไปตรงคำว่าด้านหลังนะ กดโอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เราจะตกแต่งข้อความแล้วนะ ให้ไปตรงคำว่า องค์ประกอบ ไปที่เส้นและรูปทรงนะคะ
กดตรงรูปที่สองนะคะ
ปรับ ให้เล็กลง ไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีรูปทรง ให้ทุกคนมาตรงถาดสีด้านบนค่ะ กดเลือกเลยนะ
ต่อไปให้ทุกคนไปดูตรงคำว่าสีของภาพถ่ายนะคะ โดยงานออกแบบของเราเราจะคุมโทนให้เป็นโทนเดียวกับตัวสินค้านะคะ เราก็จะเลือกโทนสีเข้มสีอ่อนในงานดีไซน์ของเราค่ะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาสวยงามค่ะ
เราจะเอาสีนี้นะคะ โอเค จากนั้นเพิ่มข้อความนะคะ เป็นชื่อของตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ไปที่แถบคำสั่งด้านซ้ายมือ ตรงคำว่าข้อความนะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็เพิ่มหัวเรื่องพิมพ์ค่ะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นให้กดเลือกที่ข้อความนะคะ
จากนั้นหมุนข้อความให้เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ลากไปวางไว้ในรูปทรงที่เราได้ทำไว้ค่ะ
ปรับให้กึ่งกลางนะทุกคน ทีนี้ เราจะสอนทุกคน ขยาย ระยะห่างระหว่างตัวอักษรนะคะ ให้กดเลือกที่ข้อความ จากนั้นไปตรงคำสั่งตรงนี้ค่ะ กดเลือกค่ะ ตอนนี้ระยะห่างระหว่างตัวอักษรคือศูนย์นะคะ เราจะเพิ่มไป ประมาณสักหนึ่งร้อยค่ะ โอเค จากนั้นให้ทุกคนเลือกที่ข้อความนะ แล้วก็กดขยาย จิ้มตรงด้านข้างค่ะ อ่า ให้มันไปอยู่ในบรรทัดเดียวกัน เรียบร้อยละ แล้วก็จัดวางให้สวยงามค่ะ เราจะลดขนาดตัวอักษรให้ทุกคนมาตรงลบค่ะ ตรงนี้ สักสามสิบ โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่แถบ ที่อยู่ติดต่อ เช่น Facebook Instagram ไลน์ ค่ะ ไว้แถบด้านล่างนะคะ ให้ทุกคนมาตรงคำว่าองค์ประกอบนะคะ กดค่ะ จากนั้นมาที่เส้นและรูปทรง เลือกอันแรกนะคะ โอเค ปรับขนาดค่ะ ลากมาวางไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ย่อ อ่า ประมาณนี้ อันนี้เราจะเปลี่ยนสีเป็นเฉดที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ให้มาตรงถาดสีตรงที่เป็นบวกนะ กดค่ะ
เราจะเลือกโทนสีที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ
ให้ทุกคนมาที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะ พิมพ์คำว่า Facebook Icon กดดูทั้งหมดได้เลยค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวค่ะ กดที่ถาดสีตรงสีน้ำเงินนะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นย่อค่ะ แล้วก็มาวาง ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปมาที่องค์ประกอบ เส้นและรูปทรง กดอันที่สอง แล้วก็ย่อลงมาค่ะ ต่อไปให้ทุกคนกดเลือกที่รูปทรงนะ มาตรงแถบที่มันเป็นขีดสามขีดนะคะ กดค่ะ จากนั้นให้เลือกอันที่สอง มันจะมีเส้น เส้นขอบนะคะ ปรับน้ำหนักเส้นขอบประมาณสามพอค่ะ จากนั้นให้ทุกคนมาตรงถาดสีเขียวนะคะ ให้กดเลือกค่ะ เราจะไม่ใส่สีเขียวนะคะ กดพื้นหลังโปร่งใสนะคะ กดค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเส้นขอบรูปทรงนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ กดค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นให้ลากมาไว้ประมาณนี้ โอเค ปรับให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง พิมพ์ชื่อ Facebook ของเราลงไปค่ะ อันนี้เราจะสมมตินะคะ ไปที่ข้อความ เพิ่มหัวเรื่อง พิมพ์ชื่อ Facebook นะคะ โอเค แล้วก็ลากมาวางไว้ในช่อง ปรับขนาดเล็กลงนิดนึงค่ะ สักยี่สิบเก้า เดี๋ยวเล็กลงอีกนิดนึงนะคะ โอเค เอาไว้ให้กึ่งกลาง เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ Instagram กับ ไลน์ เดี๋ยวทุกคนทำตามไปเลยนะคะ มาที่องค์ประกอบพิมพ์คำว่า Instagram Icon กดดูทั้งหมด ใช้ตัวอันที่สองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ย่อ เดี๋ยวเราจะทำให้มันขนาดเท่ากันนะ อืม โอเค แล้วก็ลากมาวางไว้ต่อกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ก๊อปอันนี้เลยนะ กดเลือกที่รูปทรงเราใช่ไหมคะ ไปที่จุดสามจุดนะทุกคน กดเลือกค่ะ แล้วเราก็จะเลือกตรงคำว่าเลือกหลายอัน แล้วก็กดเลือกตรงข้อความอีกอันนึง แล้วก็กดเสร็จแล้วนะคะ กดคัดลอกค่ะ แล้วก็ลากมาวาง ต่อไปใส่ลายนะคะ มาที่องค์ประกอบพิมพ์คำว่าลายไอคอน กดดูทั้งหมดค่ะ ลายไอคอน ไม่มีแบบวงกลม เดี๋ยวเราจะสอนทุกคนนะ ทำแบบนี้ กดไอคอนที่สองมาเลย เปลี่ยนเป็นสีขาว อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม ลากมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้เห็น จากนั้นให้ทุกคนไปตรงองค์ประกอบ ไปที่เส้นและรูปทรง เลือกทั้งหมด เลือกที่วงกลมนะคะ ค่ะ จากนั้นย่อวงกลมให้เท่ากับตัวนี้นะ เปลี่ยนวงกลมให้เป็นสีขาวค่ะ จากนั้นลากมาไว้ตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็แถบตรงนี้เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ลากมาวาง จากนั้นไปตรงคำว่าตำแหน่งนะคะ กดตำแหน่ง แล้วก็เอามาไว้ด้านหน้าสุดนะคะ ปรับเล็กลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ลากให้มันอยู่กึ่งกลาง อ่า โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราจะรวมกลุ่มนะทุกคน กดที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ไปที่เลือกหลายอัน กดตรงลาย แล้วก็กดเสร็จแล้ว กดรวมกลุ่ม โอเคค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะรวมเป็นชิ้นเดียวกัน เวลาใช้งานก็จะง่ายขึ้น ทีนี้เราจะขยับตัว Facebook กับตัว Instagram มาฝั่งซ้ายนิดนึงนะคะ ให้เลือกชิ้นงานรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แล้วก็เลือก แล้วก็กดเสร็จแล้วรวมกลุ่ม ลากมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปทำ Instagram ค่ะ ไปที่จุดสามจุด เลือกหลายอัน กดที่กรอบ กดที่ข้อความ กดเสร็จแล้ว รวมกลุ่มค่ะ อืม ลายก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่เราต้องอันนี้ก่อนค่ะ ยกเลิกปุ่มก่อนนะ เลือกหลายอัน แล้วก็กดเสร็จแล้ว Copy แล้วก็มาวาง โอเค เดี๋ยวขอรวมกลุ่มอีกรอบค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปรับให้สวยงามนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะใส่โลโก้สินค้านะคะ ให้ทุกคนไปตรงม้วนฟิล์มเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราจะนำรูปจากในเครื่อง iPad นะคะ เข้ามาในหน้างานของเราค่ะ ไปที่ม้วนฟิล์ม แล้วก็กดตรงโลโก้นะคะ เพิ่มไปยังหน้าค่ะ รอมันอัปโหลดนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ย่อ แล้วก็มาวางไว้ตรงกึ่งกลางของหน้ากระดาษงาน ทุกคนจะสังเกตเห็นตรงเส้นใช่ไหมคะ เส้น เส้นกึ่งกลางของหน้ากระดาษงาน อ่า ให้วางกึ่งกลางนะคะ ตามเส้นที่มันโชว์ขึ้นเลยค่ะ ขอครอปภาพนิดนึงนะคะ อ่า ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ย่อเข้ามาค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่รายละเอียดข้อความนะคะ เพื่อนๆจะใส่ข้อความอะไรก็ได้นะ อันนี้เราทำเป็นไอเดียให้ดูเฉยๆค่ะ เพิ่มตรงคำว่าเพิ่มหัวเรื่อง โอเค แล้วก็ลากมาไว้ข้างบน อ่ะ ทีนี้เราจะสอนทุกคนเปลี่ยนฟอนต์ ให้กดเลือกที่ข้อความนะคะ แล้วก็ให้ไปตรงแถบนี้นะคะ กดเลือก เห็นไหมคะ จะมีฟอนต์ให้เราเลือกใช้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาฟอนต์นี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนปรับขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ เราจะเปลี่ยนสีข้อความเป็นสีเขียวนะคะ โทนเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่เป็นเขียวเข้ม กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อสินค้า ให้กดคัดลอกข้อความนี้นะคะ แล้วก็ลากมา หมุนค่ะ
อ่ะ ย่อนิดนึงค่ะ เปลี่ยนฟอนต์เดียวกันนะคะ ย่อลงนิดนึงค่ะ อ่า ลากขึ้นไปข้างบนนิดนึงค่ะ แล้วก็คัดลอกข้อความเหมือนเดิม ใส่วันที่ค่ะ โอเค ลากมาวางไว้ตรงนี้ ต่อไปเราจะพิมพ์คำบรรยายสรรพคุณไว้ด้านขวามือนะคะ เราจะคัดลอกข้อความเดิมนะคะ ไปที่ข้อความแล้วก็กดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ลากมาวางพิมพ์ค่ะ โอเค ขยาย ย่อ ปรับขนาดเล็กลงนิดนึงนะคะ เพิ่ม อ่า เอาสักสามสิบแปด ฟอนต์ เราจะเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะคะ ฟอนต์เป็น อ่า เราจะใช้ฟอนต์นี้นะ ทุกคนสามารถเพิ่มความหนาของฟอนต์ได้นะ ให้ทุกคนมาตรง B ค่ะ กดเลือกค่ะ โอเค เราจะเอาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มาตรงคำว่าองค์ประกอบนะคะ กดเส้นและรูปทรง เลือกอันที่สองค่ะ แล้วก็ย่อ ปรับขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวนะ เราเขียวอ่อนดีกว่าค่ะ โทนอ่อนๆ อืม โอเคค่ะ จากนั้นคัดลอกข้อความอีกครั้งหนึ่งค่ะ พิมพ์โอเคค่ะ ปรับขนาดเล็กลง แล้วก็ ลาก มาไว้กึ่งกลางของ รูปทรงนะคะ อ่ะโอเค จากนั้นเราจะตกแต่งเพิ่มส่วน ผสมของตัวผลิตภัณฑ์เรานะคะ มันก็จะมีว่านหางจระเข้ มีอะโวคาโด มีแตงกวาค่ะ มาที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็ เส้นและรูปทรงเราเลือกวงกลมค่ะ ย่อนิดนึงค่ะ เอาไว้ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนสีเขียวอ่อน แล้วก็ทำการคัดลอกสามรูปค่ะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้มา ที่องค์ประกอบพิมพ์คำว่าว่านหางจระเข้ค่ะ มาที่กราฟิกนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าจะเอารูปไหน สมมติเราเอารูปนี้นะ แล้วก็ย่อ มาใส่ใน กรอบวงกลมค่ะ หาคำว่าแตงกวา เราเอาอันแรกนะคะ แล้วก็ย่อ ลากมาใส่ค่ะ ไป อะโวคาโด โอเค เราเลือกรูปนี้ค่ะ แล้วก็ย่อนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่ชื่อตัว ส่วนประกอบที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ กดที่ข้อความแล้วก็ คัดลอกค่ะ พิมพ์คำว่าอะโลเวล่า ค่ะ เรียบร้อย เราจะสอนทุกคนทำตัวอักษรโค้งนะคะ ให้กดเลือกที่ตัวอักษรมาที่คำว่า เอฟเฟกต์ ตรงนี้นะ กดค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมา จะเห็นคำว่ารูปทรง กดตรงคำว่าเส้นโค้งนะคะ กดค่ะ จากนั้นลากข้อความขึ้นมาวางไว้ข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราขอขยับนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะใส่ชื่อของแตงกวาและอะโวคาโดให้เสร็จนะคะ กดเลือกที่ข้อความแล้วก็กดคัดลอกเหมือนเดิม เราจะใส่ด้านข้างล่างค่ะ พิมพ์ไปเลยนะคะ
ทีนี้เราจะทำโค้งขึ้นไปข้างบนค่ะ กดเลือกที่ข้อความมาตรงคำว่า Effect
แล้วก็ปรับจากร้อยเป็นลบหนึ่งร้อยนะคะ
แล้วก็เลื่อนลงมา
เดี๋ยวเราจะปรับความโค้งของข้อความใหม่นะคะ ไปตรงเส้นโค้งค่ะ ปรับให้โค้งรับกับตัวรูปทรงวงกลมค่ะ ประมาณสักแปดสิบนะคะ อ่ะ โอเค
กดที่ข้อความ กดคัดลอก พิมพ์ อ่า โอเค เรียบร้อย
ต่อไปเราจะตกแต่งด้านบนขวามือนะคะ ด้วยรูปของตัวว่านหางจระเข้ค่ะ
มาที่องค์ประกอบ แล้วก็พิมพ์คำว่าว่านหางจระเข้ กดดูทั้งหมดค่ะ อ่า โอเค เราจะเอารูปนี้มาใส่นะคะ ขยายนิดนึง ใหญ่ไป เดี๋ยวย่อนิดนึงค่ะ อ่า โอเค สวยละ ต่อไปเราจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้ทุกคนมาที่องค์ประกอบ แล้วก็กดค้นหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเลือกรูปที่สามค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสี สีเข้ม แล้ววางไว้ตรงนี้ เราขอเปลี่ยนข้อความตรงนี้เป็นสีเขียวนะคะ กดที่ข้อความมาตรง A เปลี่ยนเป็นเขียวเข้ม มันก็จะอยู่ในโทนเดียวกันทั้งหมดค่ะ เราเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ใช่ไหมคะ อยากทำเอง อยาก ยังไม่อยากจ้างออกแบบ เพราะว่าอาจจะเซฟค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำเองได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ